จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ รัฐบาลเร่งบูรณาการทุกกระทรวงเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังนะคะ กระทรวงสาธารณสุขเร่งฟื้นฟูโรงพยาบาลหาดใหญ่ให้กลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยระบบไฟฟ้าน้ำประปาและก๊าซทางการแพทย์ใช้งานได้แล้วค่ะ พร้อมวางแผนเปิดบริการเต็มรูปแบบภายในหนึ่งเดือน และเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มสองแห่ง รวมถึงจุดบริการผู้ป่วยนอกที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ ขณะเดียวกันมินิเมิร์ดและทีมเดินเท้าลงพื้นที่ต่อเนื่อง รวมทั้งดูแลสุขภาพจิตผู้ประสบภัยค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประสานการดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ทั้งการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือทำการล้างไตทางช่องท้อง โดยจะส่งน้ำยาล้างไตถึงที่พักใหม่ผ่านทางไปรษณีย์ไทย และเตรียมรถฟอกไตเคลื่อนที่สำหรับพื้นที่ที่เดินทางไม่ได้ ให้สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ติดตามผู้ป่วยในพื้นที่เสี่ยง และย้ำว่าสิทธิบัตรทองไม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้ออกมาตรการพักหนี้ดีพร้อมช่วยฟื้นให้ เอส เอ็ม อี พักชำระหนี้ปรับโครงสร้างหนี้และขอกู้ฉุกเฉิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าแสน บาทค่ะ รวมถึงทางเลือกรีไฟแนนซ์สำหรับรายที่ได้รับผลกระทบรุนแรง สั่งการดีพร้อมลงพื้นที่ช่วยซ่อมและเสริมสภาพคล่องด้านกระทรวงคมนาคมตั้งศูนย์ คมนาคมร่วมใจช่วยรถน้ำท่วมค่ะ ให้บริการตรวจซ่อมรถเบื้องต้น ให้ข้อมูลศูนย์บริการ และเปิดพื้นที่จอดรถฟรี เจ็ดสิบ คัน โดยร่วมกับค่ายรถยนต์และสถาบันอาชีวศึกษา และจัดรถรับส่งประชาชนฟรี สี่ เส้นทาง เชื่อมศูนย์พักพิงมอ ไปยังสนามบินและสถานีขนส่งค่ะกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิด Fix It Center ให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อาชีพแล้ว หก ศูนย์ และกำลังขยายให้ครบ ห้าสิบ ศูนย์ โดยมีครูนักศึกษาอาชีวะกว่า หกร้อย คนลงพื้นที่ และเตรียมแผนสพทช่วยโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ กระทรวงแรงงานออก เจ็ด มาตรการช่วยเหลือทั้งจ้างแรงงานเร่งด่วน สามร้อย บาทต่อวัน กู้ดอกเบี้ยต่ำ ฟื้นฟูอุปกรณ์ทำกิน ซ่อมเครื่องมือและช่วยกิจการที่ได้รับผลกระทบอีกทั้งยังมีมาตรการดูแลนายจ้างผู้ประกันตน เช่น เงินว่างงานเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สินเชื่อรักษาการจ้างงาน และขยายเวลานำส่งเงินสมทบ หก งวด ช่วยลดภาระช่วงเกิดภัยพิบัติค่ะ